สวัสดีค่ะเด็กๆทุกๆคนกลับมาพบกับคุณครูมิ้วนะคะ วันนี้คุณครูมิ้วจะพาเด็กๆมาเรียนในวันที่ 4 ค่ะ นั่นก็คือบ้านมีลักษณะอย่างไร ถ้าหากว่าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ บ้านมีลักษณะอย่างไร เด็กๆดูในรูปภาพสิคะว่าลักษณะของบ้านเนี่ยจะแตกต่างกันเลยใช่ไหมคะ ถ้าหากว่าเด็กๆอยากจะรู้เพิ่มเติมแล้ว คุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้กันค่ะ ลักษณะของบ้านแบ่งออกเป็นดังนี้ค่ะ บ้านเดี่ยว บ้านแฝด ทาวน์เฮาส์ คอนโดมิเนียม โจทย์บอกว่าเด็กๆขีดเส้นเฉียงทับภาพที่เป็นคำตอบของภาพชุดต่อไปค่ะ